ถ้าพูดถึงเรื่องการรักษาคำพูดเรื่องแรกเลยนะตอนนี้ที่มันเป็นกระแสของการไม่รักษาคำพูดนะในความเป็นรัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐบาลชุดที่เราเรียกว่าเรียกว่าอะไรดีคะตกกระไดพลอยโจรเรื่องเงินดิจิตอล
พูดหลอกเอี้ยวเลย
อืม
หนึ่งหมื่นบาทที่บอกว่าจะแจกทุกคน หนึ่งหมื่น บาทตอนนี้เรื่องไม่เป็นแบบนั้นแล้วนะตอนนี้เขาบอกว่าอาจจะแจกแต่ว่าไม่ทุกคนแจก
อืม
อืม
เฉพาะคนที่เช็คก่อนขอเช็คก่อนว่ารวยไหมจ่ายภาษีไหมอะไรยังไงนะตอนนี้เรื่องเงินดิจิตอลมาแรงมากคุณหญิงหน่อยมีความเห็นยังไงกับเรื่องนี้คะ
อืม
เอ่อเรื่องเงินดิจิทัลนี่ก็เป็นอาจจะเป็นความเป็นเป็นแนวคิดเนาะของฝั่งรัฐบาลฝั่งพรรคเพื่อไทยว่ามันจะสามารถที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจได้
ค่ะ
อือฮึ
นะแต่ว่า มันมีความเสี่ยงสูงเพราะว่ามันยังไงก็ต้องกู้เงิน
ค่ะ
ห้าแสนหกหมื่นล้านเนี่ยแล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นไปได้อย่างที่
อ่าฮะ
เขาคาดหวังว่ามันจะหมุนเศรษฐกิจมันจะหมุนหลายรอบ
ใช่
นะห้ารอบอะไรต่างๆเนี่ยนะมันก็จะประสบความสำเร็จแหละแต่ความเป็นไปได้ในการที่จะหมุนห้ารอบเนี่ยในข้อเท็จจริงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยาก
อืม
มันไปได้ยากนะคะแล้วก็การใช้การกู้เงินมา
อืม
ห้าหมื่น กว่าล้านแล้วก็แจกทั่วหน้า นะทั้งคนที่ รวยคนที่ยากจนด้วยเนี่ย
ไม่ตอนนี้เขาบอกแจกแต่คนยากจนแล้วคุณหญิง
ก็ก็ตอนอันนี้หมายถึงว่า
ค่ะค่ะ
หลักการของเขาเนี่ยตอนนี้ก็ไม่แน่ใจเพราะเขามันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาว่าตกลงตกลงว่าเขาจะแจกเฉพาะคนที่ยากจน
ค่ะ ค่ะ อาจจะแห้วกันหมด ค่ะ
จริงๆหรือเปล่าเพราะว่าเขาบอกให้ลงทะเบียนซึ่ง
ค่ะ
คนลงทะเบียนก็อาจจะมีคนที่
ก็ต้องพอมีโทรศัพท์มีอินเทอร์เน็ต
อ่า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 เอ่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วเสร็จมันความยากของมันก็อยู่ที่ว่าแจกเป็นดิจิทัล
อืม
พอแจกเป็นดิจิทัลจะต้องไปสร้างระบบขึ้นมา
มันไม่ได้เป็นเงิน ใช่
ใช่ไหมแล้วก็แจกครั้งเดียวต้องไปสร้างระบบใหม่ขึ้นมา
อือฮึ
กับอันที่สองก็คือร้านค้าเล็กๆที่จะต้องไป register เข้าระบบเนี่ยจะมีความเข้าใจไหมร้านขายส้มตำของป้าแจ๋วอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
อือฮึ
แกจะรู้เรื่องไหมแกจะเข้าใจไหมแล้วเขาก็กลัวอย่างตอนนั้นเนี่ยที่อะไรนะ คนละครึ่งอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็โดนแบบเก็บภาษีกันละนาวพอตอนนี้เนี่ยรายเล็กๆเนี่ยจะเข้าระบบมันต้องเคลียร์ว่าเขาจะโดนภาษีแค่ไหนอะไรยังไงที่จะไปเข้าระบบเพราะฉะนั้นพอร้านเล็กๆไม่เข้าระบบมันจะกลายเป็นว่าเงินที่ได้มาเนี่ยกลายเป็นไปเข้ากระเป๋า พ่อค้ารายใหญ่หมด
นี่ไง
นะพ่อค้ารายใหญ่หมดเพราะฉะนั้นมันก็จะหมุนได้แค่รอบเดียว
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ถ้ารอบเดียวเศรษฐกิจมันก็ไม่ไปแต่สิ่งที่ทิ้งไว้ให้เราก็คือหนี้สินห้าแสนกว่าล้าน
ค่ะ ใช่ ค่ะ
อืม
สิ่งที่ ที่มองพี่มองอย่างนี้นะมองว่า เราควรที่จะคือเราเศรษฐกิจของเราณจนนี้ไปเนี่ย มันมันมันพ้นจุดต่ำสุดแล้วมันกำลังโงหัวขึ้นนะแต่ค่อยๆขึ้น มันไม่จำเป็นที่จะต้องไปแบบ ใส่ไฟแรงๆนโยบายแบบนี้ตอนโควิดอะตอนที่ทุกอย่างนิ่งอะสมสมควรจะใส่ลงไป
ใช่
อืม
แต่ตอนนี้ทุกอย่างกำลังเคลื่อนขึ้นนะแล้วก็ใส่ลงไปแล้วมีความเสี่ยงแบบนี้เนี่ยมันก็จะจะเหนื่อยอยู่เหมือนกันถ้าเกิดมันเฟลขึ้นมามันก็คือภาระหนี้ของทุกๆ
คือ
ค่ะ
คน
ตอนตอนโควิดมันมีมันปัญหาไงเขาก็เลยต้อง
อ่าตอนนั้นมันนิ่งหมดไงมันถ้าทุกทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้จำเป็นต้องทุ่ม
ทุ่มเข้าไปใช่ แต่ตอนนี้มันยังไม่เกิดอะไรขึ้น
หนูหนูก็
อ่า
ไง
เห็นด้วยกับคุณหญิงในฐานะประชาชนหนูรู้สึกว่าการที่แบบแจกเงินมันมันไม่จบ
อืม
มันควรที่จะกระตุ้นในแบบอื่นให้มันเคลื่อนไปได้พร้อมๆกันมากกว่า
คือ คือคือมันจะต้องมันต้องอย่างนี้ค่ะเดือนห้าแสนหกหมื่นล้านเนี่ยมันควรจะต้องไป ทำให้เกิดเรื่องของ reskill upskill เป็นเรื่องของการสร้างงานสร้างรายได้เป็นเรื่องของการที่จะสร้างโครงสร้าง
ใช่
พื้นฐานหลายหลายอย่าง
อืม
ที่มีความจำเป็นและหลายนโยบายที่จะช่วยคนจนเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้เงินด้วยอย่างที่นโยบายที่ไทยสร้างไทยเสนอไปก็คือว่าอย่างยกเลิกไอ้ใบอนุญาตบ้าๆบอๆทั้งหลายเนี่ย
อืม
อืม
พันกว่าฉบับเนี่ยให้เหลือเพียงร้อยกว่าฉบับเนี่ยแค่นี้คนก็ทำมาหากินได้ละ
อืม
นี่จะเราจะไปเปิดร้านอะไรทีนึงก็ต้องขออนุญาตเยอะแยะไปหมดถูกไหมคะอย่างเงี้ยมันก็สามารถช่วยคนได้
อืม อ่า อ่า
อืมแต่ว่าลงทะเบียนเงินดิจิทัลหมื่นหนึ่งนี่ก็ยากอยู่นะเพราะว่าป้าต่างจังหวัดอะใครจะส่งไลน์สวัสดีวันจันทร์ยังยากเลย
อ่ะนะ ใช่ ภาพโทรศัพท์ป้าเขายังเป็นนั่นอยู่เลยอ่ะ
จริง
เป็นรุ่นอาม่า
พี่พจน์ยังส่งไม่
เป็นอาม่าอยู่
รุ่นอาม่า
พี่พจน์ยังส่งไม่
เลยอ่ะ
รุ่นอาม่า
เป็นเลย
อืมไม่ฉันส่งเป็นแต่ฉันไม่เอาไงฉันบอกฉันไม่เอา
อืม
เมื่อกี้ถามทำไมคอมเมนต์ไม่สไลด์เลยหนูก็เลื่อนขึ้นอ้าวสไลด์แล้ว
เพราะเดี๋ยวมี อืมไม่อันนี้มัน
อ่ะเดี๋ยวเบรกก่อนดีกว่าเบรกก่อนดีกว่า
อันนี้มันอันนี้มันไม่ได้เครื่องฉันเธอ
เออ เออ
ไม่ไม่ถนัดมือ
อืม
เห็นไหม
ใช่ใช่
คุณหญิงหน่อยก่อนเข้ามานั่งเขาบอกโอ้พิธีกรเข้ากันได้ดีจังเลยบอกอ๋อไม่ค่ะอย่างนี้เรียกเข้ากันไม่ได้ค่ะเดี๋ยวเบรกคนให้เข้ากันให้ได้ก่อน
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง